สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า พอดีทำงานกับลูกค้าแล้วก็อยากจะมาฝากกันนิดนึงโดยเฉพาะเรื่องลิขสิทธิ์ เคยพูดไปแล้วในเรื่องของ Creative Commons เมื่อนานมาแล้วทั้งเกมพูดแล้วก็เม่นมาต่อในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ด้วยตัวมันเองนะครับ แต่ว่าทีนี้จะมาเจาะประเด็นในเรื่องของการใช้รูปจากอินเทอร์เน็ต หลายๆคนคง เคยประสบปัญหาว่า เอ้ย ฉันอยากได้รูปประกอบในการ present ฉันอยากได้รูปประกอบในการทำเว็บไซต์ในงานออกแบบ แต่ว่า ไป search เอาจาก Google แล้วเอามาใช้เลยเนี่ย มันผิดกฎหมายนะครับ เราต้องดูให้ดีก่อนว่ารูปถ่ายที่ได้มานั้นต้นฉบับมาจากที่เว็บไซต์ไหน และเขาอนุญาตให้ใช้ได้แค่ไหน เราจะไม่ต้องดูว่าโอเค อันนั้นคือแค่เอออันนั้นคือต้องซื้อก่อนถึงจะใช้ได้ อันนั้นคือเขาใช้เพื่อ non commercial อย่างเดียว อันนั้นคือเขาอนุญาตให้ใครใช้ก็ได้ฟรี โดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องบอกเครดิต หรือเขาอนุญาตให้ใครใช้ก็ได้ฟรี แต่ต้องบอกเครดิต เราจำเป็นต้องดูในเว็บไซต์อะครับ มันจะมีการเขียนไว้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดไม่มีเขียนให้ติดต่อเจ้าของภาพ ประเด็นอยู่ที่ว่า มันเกิดการลักษณะที่ว่าเอาภาพเล็กๆมาใช้ของ Google ในบริษัทในเว็บบริษัทที่ทำเว็บไซต์อยู่บริษัทหนึ่ง แล้วโดน Getty Image ฟ้องกลับในราคา แปดแสน บาท อยากจะบอกให้ทราบไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าบริษัทที่เขาขาย Stock Photo เนี่ย อย่าง Getty Image เนี่ย มีแผนกที่ไว้หาคนละเมิดลิขสิทธิ์ คือไม่ต้องทำอะไร นั่งอยู่เฉยๆประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คน เพื่อที่จะหาว่า รูปของเขาถูกไปใช้ที่ไหนแล้วมันผิดลิขสิทธิ์เพื่อที่จะฟ้องร้อง ก็จะใช้รูปอะไรระวังกันสักนิดนึงนะครับ วิธีถ้าถามว่าอ่ะเรื่องนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะ จะเช็คได้ยังไงก็ในเมื่อผมไม่รู้ การให้เครดิตว่า Google อย่างเดียวก็ไม่พอนะครับ จริงๆแล้วการให้เครดิตว่า Google เนี่ยมันเป็นอะไรที่ ขอพูดตรงๆว่าห่วยแตกมาก คือเป็นการที่ไม่ได้คิดถึงเลยว่าจริงๆแล้วต้นฉบับมาจากไหน คลิกขวาสักนิดนึงเพื่อเข้าไปดูเว็บไซต์ต้นฉบับนะครับ จะได้ให้เครดิตเขาได้ถูก ทีนี้อ่ะโอเค เข้าประเด็น แล้วถ้าเกิดว่ารูปมันมีปัญหาขนาดนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องทำงานที่เป็นเชิงพาณิชย์ แล้วต้องใช้รูปพวกนี้จริงๆจะทำยังไง ข้อหนึ่ง จ้าง เออจ้างช่างภาพถ่ายภาพเองเลย ง่ายสุด ยังไงก็คุยกับช่างภาพให้เรียบร้อย จะเป็นเพื่อนจะเป็นพี่เป็นน้องตกลงราคาในราคาที่เขารับได้และทั้งสองฝ่ายยอมรับกันได้ และคุยในเรื่องของการใช้งานว่าใช้ได้แค่ไหนอะไรยังไง เพื่อให้ไม่มีปัญหาในอนาคต อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง ข้อสอง ซื้อภาพจากเว็บไซต์ Stock Image อันนี้มีข้อต้องเตือนนิดนึง บางเว็บไซต์มันถูกเกินไป บางเว็บไซต์มันมีปัญหาเกินไป ให้เช็คให้ดีๆในเรื่องของเว็บไซต์ โดยการ search Google เนี่ยแหละครับว่ามีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยมันเกิดจากการไปเอาเว็บ เออเอารูปภาพจากเว็บของเว็บอื่นมาขายเนี่ยนะคะที่ถูกซึ่งมันผิดลิขสิทธิ์ แล้วก็มีสิทธิ์โดนฟ้องได้อยู่ดี โอเค ถึงท้ายที่สุดมันจะไป ฟ้องที่ตัวที่คนขายเรามาก็ตาม แต่เราก็ได้เสียชื่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นเช็คดีๆครับ ในเรื่องนี้ก็ถ้าเกิดว่าเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ เช่น Getty Image iStock Photo ก็ก็เลือกไปอันนั้นราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง หรือถ้าเกิดว่าอยากได้ถูกๆ อาจจะเป็น Shutterstock อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม อาร์ เอฟ อะไรอย่างนี้ก็ได้ เราลองดู วิธีที่สาม ถ้าไม่มีตังค์เลยแล้วทำยังไง ถ่ายภาพฮะ ถ่ายเอง ต้องยอมรับในความไม่ professional เท่าการซื้อหรือการจ้างช่างถ่ายภาพถ่าย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี ยังไงก็ลองดูอาจจะอันนี้อาจจะไหว้วานให้ญาติพี่น้องจริงๆแบบช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเคารพลิขสิทธิ์คนอื่น และเป็นการสร้างงานของตัวเองให้ดูดีมีค่า รูปบางทีอาจจะไม่ต้องสวย ถ้าเราต้องดูว่าเราไปใช้ทำอะไร ถ้าเกิดใช้แค่เว็บไซต์หรือใช้โชว์ใน Instagram ถ่ายจาก iPhone ก็ได้ สวยในระดับหนึ่ง ตกแต่งด้วยแอปก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องใช้ในงานสิ่งพิมพ์อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะต้องเลือกข้อหนึ่งหรือข้อสองที่เราพูดกันไปนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆแค่นี้ ยังไงก็ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมในเกมโพสต์เว็บไซต์ไว้ด้านล่างเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของภาพ รวมไปถึง